ทุกคน บ้านนี้เป็นบ้านหลอนนะครับ หลอนมาก โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย เอานะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจาก ที่เราเจอผีเมื่อกี้นะครับผม
อะไรครับ สวัสดีครับ ผมชื่อทักษิณไปนะครับ ตอนนี้
ตรงนี้เคยมีผีมาก่อนเนาะ
ตอนนี้ถึงบ้านร้างกันมาก่อนครับแต่เขาทำความ
ที่นี่จะเป็นสะพานร้างที่มัน ทำยากจากประเทศไทย นะครับผม เขาเรียกสะพานมรณะ ใช่ไหม นะครับผมตอนนี้ผมก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาถ่ายนะครับ
ลาไปก่อนนะ